โอเค ขอบคุณทีมงานนะครับ ก็ต้องบอกว่ากับ Subaru Forester ผมไม่เคยขาย VK ที่ใสขนาดนี้มาก่อน นะครับ แต่วันนี้ พี่กรณ์บอกว่าอยากได้ฟิล์มใสหน่อย เพราะที่บ้านใช้ฟิล์มใสมาตลอดนะครับ ก็เป็นตัว VK 55 นะครับ สี match กับสี รถมากๆนะครับ สีอมเขียว นะครับ ก็ท่านใดที่ชอบฟิล์มใสอยากได้กันร้อนสูงๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจน่าใช้สำหรับตัว VK55 นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดหนึ่งโอเค เดี๋ยวไปส่งรถกันดีกว่า งบถึงไปวีคูเถอะไหมวีคู สวัสดีครับ แต่ GT เนี่ยยอมรับเลยนะเนี่ยคือ เนี่ยสวยตรงนี้เลยเนี่ย โอ้โห แจ่มแมว ขอบคุณครับ